โปรโมชั่นร้านปะเปลี่ยนยางชุดพารวย เครื่องมือ 3 รายการ สินค้ายอดนิยมสำหรับร้านปะเปลี่ยนยาง เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของแต่ละเครื่องกัน นี่เลยเครื่องถอดยางเรเดียนระบบลมและไฟฟ้า การทำงานมี 3 หน้าที่ ถด ถอด ใส่ ขั้นตอนแรกให้เรานำกระทะล้อมาวางตรงที่ล็อกกระทะ วางให้ตรงล็อกพอดี วางเข้าที่เรียบร้อยที่สำคัญอย่าลืมล็อกขอบกระทะด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้ขอบกระทะขยับเวลาเปลี่ยนยาง ก่อนทำการถอดยางให้กดหน้ายางเพื่อให้ยางหลุดออกจากขอบกระทะก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อมาให้เราใช้ไม้พายงัดขอบยางด้านบน ให้ด้ามจับมาที่หัวชุดถอด เมื่อพร้อมแล้วให้กดปุ่ม Remote Control หมุนจนขอบกระทะด้านบนหลุดออกจากขอบ ขั้นตอนต่อมาคือการถอดขอบกระทะด้านล่าง ให้ใช้ไม้พายงัดขอบยางด้านล่าง แล้วเอาด้ามไม้พายวางไว้ตรงชุดหมุนหัวถอด แล้วก็กดปุ่ม Remote Control ได้เลย เป็นไงล่ะครับ ง่ายนิดเดียวกับการถอด ที่สำคัญอีกอย่าง อย่าลืมทาไขปลาวาฬหรือน้ำเปล่าผสมกับแฟบ เพื่อไม่ให้ขอบยางเสียหาย เมื่อเราจะทำการใส่ยางให้ใส่ชุดหัวใส่ไปก่อน แล้วนำยางเส้นใหม่มาวางเพื่อจะทำการใส่ได้เลย เมื่อวางได้ที่แล้วให้กดปุ่ม Remote Control ขั้นตอนสุดท้ายคือการใส่ขอบกระทะด้านบน แล้วก็กดปุ่ม Remote Control เสร็จเป็นที่เรียบร้อยใครๆก็สามารถทำได้ประหยัดแรงที่สำคัญรับงานได้เยอะ ถูกใจช่างยางพี่แกยกนิ้วให้กับตัวเครื่องถอดยางที่เข้ามาช่วย แม่แรงลมตะเข้ 80 ตันสำหรับรถบรรทุก เหมาะสำหรับยกรถใหญ่ทุกชนิดเพื่อซ่อมแซมหรือเปลี่ยนยาง เช่นรถบรรทุกรถตู้รถสิบล้อ รถพ่วง รถเทรลเลอร์ รถพ่วงโรเบต รถเตี้ย ผลิตจากวัสดุเหล็กเกรด เอชุบโครมและชุบกันสนิม ช่วยให้ง่ายในการยกรถบรรทุก เครื่องกดหน้ายางใหญ่ เครื่องกดขอบยางใหญ่ ระบบลมไฮดรอลิก ตัวกดขอบยางใหญ่โดยเฉพาะ ตัวเครื่องสีเหลืองทำงานด้วย ระบบลมบวกระบบไฮดรอลิกคู่กัน เครื่องกดขอบยาง มี 3 ชิ้น 1 ตัวกดขอบยาง 2 ตัว control เท้าเหยียบ 3 สายไฮดรอลิก
ลูกค้าท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถาม โทร 0863266250 และ 0863004205 หรือ แอดไลน์ bmp-qt